สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องท่านครับ พบกับโจแจน อี พี สองร้อยสามสิบห้า นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ หรือสะดวกโอนก็ได้นะครับ ดูภาพองค์แรกครับ <coughs> ภาพองค์แรกนะครับนี่ฮะ นี่เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับ สิงห์คอตันนะครับ นี่สิงห์คอยาวหรือคอตันเนื้อตะกั่ว แล้วนี่เป็นสมเด็จพระศิวลีครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ฮะ มาคู่กันอย่างนี้ครับ เอาไปแพ็คคู่เลยนะครับ นี่ฮะ พระศิวลีนี่ฮะ สมเด็จหลังศิวลีเป็นเนื้อน้ำมันครับ เนื้อน้ำมันแล้วสวยมาก แล้วเนื้อเก่าจริงๆนะครับ นี่ฮะ เนื้อน้ำมันครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีความเห็นไหมความลึก และตามซอกนะนี่ฮะ คราบฝุ่นคราบหยากไย่ คราบ เนี่ยฮะ ทุกอย่างนะครับ ที่อยู่กับองค์พระเนี่ยเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นพระบ้านๆจริงนะครับนี่ฮะ นี่ครับ พระศิวลีนะครับ นี่หน้าตา นี่ฮะด้านข้างนะครับ นี่คือสมเด็จนะครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับ สมเด็จหลังศิวลีหลวงกวยดูนะครับ นี่คราบความเก่าไข ตะกั่วขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยคู่นี้นะครับ ขออนุญาตเปิดที่เอาห้าร้อยบาทนะครับผม นี่ฮะพระศิวลีกับ สิงห์หลวงพ่อกวยโอ้คุ้มครับผม คู่นี้ห้าร้อยบาท <coughs> ต่อไปรายการที่สองครับ นี่ฮะรายการที่สองเป็นพระสมเด็จ อันนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับ ในเลี่ยมพลาสติกนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ด้วยความชอบของ เนี่ยคนรักพระเขาเลยเลี่ยมขึ้นคอเลยนะครับ ดูความเก่าใช่ไหมหลังปี นี่เม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับรอยปาด นี่ฮะ นี่คือหลังปีเป็นธรรมชาติแล้วเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ นี่ฮะแล้วดูด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ นี่ โอ้ยเนื้อผ้าเก่าจริงครับ นี่ครับ สมเด็จตรงนี้นะครับ นี่ความเก่านะครับ นี่นะครับ นี่คือรายการที่ สองครับ เอาสามร้อยห้าสิบครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบครับรายการที่สองครับ ต่อไปรายการที่สาม <coughs> อันนี้เป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับ นี่เป็นน่าจะเป็นพิมพ์ พิมพ์เจดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยพี่ๆในที่ นี่ฮะ ดูสมเด็จ นี่ครับ นี่ครับคอสมเด็จหรือชอบสมเด็จนะครับ นี่ฮะด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าท่านนะครับ นี่ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ดูใบหน้านะครับ นี่ นี่นะฮะสมเด็จครับสมเด็จนี่ครับ รายการที่สามขออนุญาตเปิดที่เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับผม ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบนะครับนี่ฮะสวยเดิมๆนี่นะครับ รายการที่สามนะครับต่อไปรายการที่สี่ นี่เป็นพระสมเด็จฮะน่าจะลงรักมานะครับลงรัก ปิดทองมานะครับนี่เก่าจริงฮะดูนะฮะ นี่ครับ ลงรักปิดทองเก่าอย่างนี้ฮะเนี่ย นี่ครับ แล้วดูด้านข้างนะเห็นไหม เป็นพระ นี่เม็ดมวลสารเก่าจริงครับนี่ครับรัก เนี่ยแดงๆนี่ครับ แล้วดูเนื้อเนื้อพระนะครับนี่ครับ นี่ฮะ เราดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นน่าจะเป็นพระพิมพ์ฐานแซมครับนี่ครับ นี่นะครับรายการที่สี่ครับเอาสามร้อยห้าสิบครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบครับ นี่ฮะรายการที่สี่ <coughs> ไปรายการที่ห้าครับรายการที่ห้า รายการที่ห้าเอา นี่ฮะ นี่เป็นพระสมเด็จ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์บางขุนพรหมหรือเปล่าครับเนี่ยเนื้อเขาแกร่งจริง นี่ครับเนื้อนะครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ไหมนี่ครับ นี่ครับเนื้อ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมมีคราบกุด้วย ด้านหลังนะครับเห็นไหมความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ฮะ รายการที่ห้านะครับพระสมเด็จนะฮะนี่ฮะเอาสามร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยครับรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่พิมพ์นิยมนะครับ ดูนะฮะนี่พิมพ์นิยม นี่ครับเป็นพระสภาพใช้มานะครับแต่เนื้อโลหะนี่ครับบ่งบอกว่าโอ้เก่าจริง ดูนะครับนี่ฮะดู นี่ฮะ เนื้อโลหะเขาแบบ แม่ สุดเลยครับนี่ครับ นี่เอาสามร้อยแล้วกันครับผมหลวงพ่อเงินครับเอาสามร้อยครับแบ่งปันพี่ๆนะครับนี่ฮะ สามร้อยบาท นี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ด <coughs> รายการที่เจ็ดครับอันนี้เป็นนี่ฮะ นี่เป็นหลวงพ่อทา วัดพเนียงแตกครับนี่หล่อโบราณครับนี่เห็นไหม นี่เป็น ตุ่มโลหะตุ่มเดือดท่านนะครับนี่ครับตะเข็บข้างนะครับ ตะเข็บข้างดูนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะมีความเก่า ด้านข้างตะเข็บเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ฮะ ผมบอก ความเก่านี่ครับ ใต้ฐานนะครับ นี่ฮะนี่คือหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับนี่ฮะ สวยงามครับเก่าจริง นี่ฮะ หลวงพ่อทานะครับขออนุญาตเปิดที่เอา เอา สี่ร้อยบาทครับผมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยนะครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อทานะเก่าจริงนะครับ นี่ฮะขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยนะครับดูนะครับ แม่ สุดครับนี่ตะเข็บข้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อหาแบบแม่เก่าจริงครับนี่ครับ นี่ฮะหลวงพ่อทา เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่แปดครับนี่เป็นชินราชครับผมชินราชนี่ฮะเนื้อเก่าอย่างนี้ครับชินราชนี่ครับ ใต้ฐานก็เป็นนี้ครับนี่ฮะชินราชนะครับรายการที่ แปดนะครับ นี่ครับเนื้อหาความเก่าเอาสามร้อยครับชินราชนะครับผมนี่ครับด้านข้าง ดูนะครับด้านหลังครับ นี่เก่าจริงครับอุดกิ่งด้วยนะครับอุดกิ่ง ชินราช สามร้อยบาทครับรายการที่ แปดนะครับต่อไปรายการที่เก้า พระสมเด็จนี่ฮะลงรักมานะครับ ปิดทองเก่าอันนี้พี่ๆอะไรดูแล้วชอบนะครับจัดไปครับผมหรือสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วดูเนื้อหานะครับนี่ฮะ เนื้อหาองค์พระนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ด้านข้างครับเห็นไหม <coughs> นี่ครับลงรักเก่าๆเนี่ยเนี่ย โอ้โหพระ นี่ครับ สวยงามครับ นี่คือรายการที่เก้าครับพระนี่ฮะสมเด็จลงรักเอาสามร้อยห้าสิบครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบ รายการที่เก้าครับต่อไปรายการที่สิบครับ ที่สิบมา นี่คือพระสมเด็จรายการที่สิบครับนี่เป็นพิมพ์ลึกนะครับ น่าจะเป็น อีกพิมพ์ครับน่าจะเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มครับนี่ฮะแล้วพิมพ์เขาลึกมากครับอกวีด้วยครับนี่ฮะอกเป็นวีเลย มาดูครับเส้นครับพิมพ์นี่ฮะ สมเด็จนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากนี่เม็ด อิฐกำแพง นี่นะครับ เนื้อหาเก่า แกร่งโอ้โหสุดๆครับนี่ฮะมวลสารก้อนๆเลยครับ นี่เอาสามร้อยห้าสิบครับสมเด็จองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบนะครับผม ไปรายการที่สิบเอ็ดครับ การที่สิบเอ็ดนี่เป็น อันนี้เป็นพระชัยครับ นี่ฮะพระชัยไม่ทราบที่ครับนี่ฮะเนื้อโลหะเก่ามากนี่ครับ มาดูนะครับ เนื้อโลหะเขานะครับแล้วอุดกิ่งด้วยนะครับอุดกิ่งใช่ไหม กิ่ง นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือพระชัยครับพระชัยเอาสามร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะ พระชัยสามร้อยห้าสิบครับ เก่าจริงฮะนี่นะครับ ดูเนื้อโลหะเขานะครับ สามร้อยห้าสิบรายการที่สิบเอ็ดนะครับพระชัย จัดไปครับ ต่อไปรายการที่สิบสองสิบสอง นี่ครับ สิบสองเอาเอานี่ดีกว่าครับ นี่ฮะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับเหรียญกลมนะครับ ดูดูนะครับเห็นไหม เหรียญนี้สภาพใช้มานะครับครับขี้เขียวติดอยู่แต่ความคมชัดนะครับนี่ฮะตัวหนังสือคมคม มีเม็ดตาด้วยนะครับเนี่ยลึกๆมีเม็ดตานี่ความคมชัด นี่ฮะ ครับขอบกระบอกนะครับนี่คือขอบกระบอกของ องค์พระนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับ ดูนะครับ ยันคมๆพระสภาพใช้ครับผมนี่ฮะ นี่เส้นแตกนะครับเส้นแตกจากนี่ฮะจากยันครับมานี่ครับ นี่ฮะ เหรียญเก่าจริงเป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่ครับห่วงเชื่อมนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อกันนะครับ วัดพระญาติครับเหรียญกลมนะครับเหรียญกลม นี่แล้วเหรียญแบบ แม่สภาพใช้มาหน่อยครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบครับนี่ขอบกระบอกนะครับ นี่ฮะสภาพใช้นะครับดูตัวหนังสือครับเป็นแท่งแท่งเลยนะครับ นี่ฮะ นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ผิวพระสภาพใช้มาหน่อยครับนี่ฮะ นี่เอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมในการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเอานี่ฮะ เป็นนี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับเมื่อวานนี้นะครับหลุดจองมาทีนี้มาลงพี่ๆสี่ครับได้ดูกันอีกนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหดู ดูนะครับใต้ฐาน นี่ฮะความเก่าของเขา แล้วลงพานะครับนี่ครับ นี่ครับสภาพหล่อเป็นธรรมชาติจริงครับนี่ครับดู ร่องรอยเป็นกีบเลยนะครับนี่ครับ แข้งคม ฐานแล้วพิมพ์สวยมากครับนี่ฮะ พิมพ์สวยจริงดูหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะสวยจริงครับ เอาสามร้อยห้าสิบครับผมนี่องค์นี้นะครับนี่ สามร้อยห้าสิบครับสวยมากครับพระองค์นี้ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูหูดูหูครับหูกลาง สามร้อยห้าสิบจัดไปครับต่อไปรายการที่ สิบสี่ครับสิบสี่นี้เป็นสมเด็จวัดเกตนอกพิมพ์นะครับนี่ฮะเดี๋ยวแกะเลยครับขออนุญาตแกะเลยนะครับ สิบสี่สมเด็จวัดเกตนอกพิมพ์นะครับ นี่ครับแกะมาแล้วครับผม สมเด็จเกศนอกพิมพ์ เรียกพิมพ์อะไรครับพิมพ์ตลกใช่ไหมครับ นี่ฮะพี่ เอฟ ซี นี่ครับ น่าจะเป็นพิมพ์ตลกครับ เป็นพิมพ์ หกชั้นนะครับหกชั้นนี่ด้านด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม <coughs> ดูนะครับเห็นไหมครับเนื้อความเก่าเขานี่ นี่ครับรอยฝนเห็นไหมครับด้านข้างเห็นไหม ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อ จัดจ้านมากด้านข้างก็มีรอยนี่ครับรอยฝนเป็นธรรมชาติครับนี่ครับ ดูเนื้อด้านหน้าครับเห็นไหมครับ เนื้อจะมีความแก่งหน่อยครับ เนี่ยหรือแก่น้ำมันครับ นี่วัดเกตครับผมวัดเกตนี่รอยนะ รอยแตกรอยปีรอยแยะเป็นธรรมชาติครับนี่ฮะ นี่ฮะ เก่าจริงครับนี่ครับนอกพิมพ์พิมพ์ตลกนะครับนี่ฮะ นี่ครับหกชั้นนะครับ นี่ เอาสามร้อยห้าสิบครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ สิบห้าครับนี่เป็นสมเด็จกดด้วยหนังชอนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมหายากครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับถ้า เป็นหนังชออย่างนี้ก็ต้องน่าจะเป็นนี่ครับหลวงปู่ ที่อยู่ทาง บุรีรัมย์สุรินทร์ครับนี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงปู่หง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่เอาสามร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะ กดด้วยหนังครับผมหนังชอ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบหกเป็น อันนี้เป็น อ่าเหรียญจอบครับ นี่นะครับ จอบเนื้อหาเก่าเงี้ยนี่ฮะ เป็นของอาจารย์ชุ่มครับ นี่ครับ นี่ครับ จอบพระอาจารย์ชุ่มนะครับ นี่ฮะโดนตัดหูครับ นี่ฮะจอบเก่าจริงอาจารย์ชุ่มนะครับ อาจารย์ชุ่มนี่ก็เป็นเจ้าวาดรองจากหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่ฮะ เก่าจริงนี่ครับสวยงามมาก เดิมๆนะครับ นี่ฮะอาจารย์ชุ่ม นี่ครับ จอบใจอาจารย์ชุ่ม อันนี้เอา เอาสามร้อยห้าสิบครับผม รายการที่สิบหกต่อไปรายการที่สิบเจ็ดครับ อันนี้เป็นจอบเล็กครับนี่ฮะจอบเล็กเนื้อหาเก่ามากดูความเก่าของจอบนะครับ นี่แข้งตรงนะครับดูเนื้อนะครับดู โอ้โหเนื้อ นี่ฮะ แล้วดูหูปิงนะครับหูปิง นี่นะครับแล้วด้านหลังนะครับ เป็นพระนี่ฮะ ใช้มาแบบ แหมสุดๆเลยนะครับนี่ฮะหูปิงนะครับ แล้วดูด้านหลังครับคล้องจนแบบ ไอ ข้างหลัง เรียบเลยนะครับนี่ฮะ สวยงามครับจอบครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะจอบเล็ก จอบเล็กแข้งตรงนะครับ นี่ฮะแข้งจะตรง สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ฮะ จอบเล็กลงเงินเก่าจริงครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับผม สิบแปดอันนี้เป็น นี่ฮะ สมเด็จนะครับสมเด็จนี่เป็นสมเด็จพิมพ์บางขุนพรหมนะครับปีศูนย์เก้าครับผม นี่ฮะ ร่องรอยการ นี่ครับตัดด้านข้างหรือว่าองค์พระมีรอยแยกปีเป็นธรรมชาติแล้วความเก่า เนื้อหานะครับนี่ครับ นี่ฮะนี่ครับบางขุนพรหม ปีศูนย์เก้านะครับผมด้านข้าง ด้านหลังฮะมีรอยปูไต่ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับผม โอ้เนื้อสวยมากครับนี่ฮะ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับบางขุนพรหมนะครับนี่ศูนย์เก้านะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบครับ ต่อไปรายการที่ รายการที่สิบเก้าครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับรุ่นอายุยืนนะครับนี่ กล่องเดิมๆเลยนะครับนี่ครับแล้วเหรียญสวยมากครับ นี่ฮะหลวงพ่อรวยอายุยืน สวยเดิมๆครับ นี่ฮะดูใบหน้านะครับจมูกโอ้โห อันนี้ปี ห้าห้านะครับอายุยืนต่อโค้ดแล้วก็ นี่ฮะ number เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดนะครับนี่ครับอายุยืนยุยาเอาสี่ร้อยห้าสิบครับพร้อมกล่อง นี่นะฮะอายุยืนสี่ร้อยห้าสิบหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ นี่ฮะน่าเก็บน่าสะสมครับ รายการที่ยี่สิบ อันนี้เป็น นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะ พิมพ์ขี้ตาดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ จีวรก็จะคว่ำลงนะครับหน้าแข้งดูเนื้อพระดูผิวดูองค์พระนะครับแล้วดูด้านข้างนะเห็นไหม ร่องรอยตะเข็บนี่ฮะ โอ้แล้วเนื้อเก่าจริง นี่ฮะเนื้อย่นหมดแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับความเก่านะครับนี่ แล้วดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับร่องรอย นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ ขี้ตานะครับผม นี่ฮะขี้ตา นะครับดูใบหน้าดูดิ้วจีวรนะครับนี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้สวยจริงๆครับนี่ฮะ นี่ครับดู ด้านหลังนะครับ นี่เอาสี่ร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตารายการที่ ยี่สิบครับต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อครับเหรียญหล่อชินาร่านะครับนี่ฮะ ดูนะครับนี่ฮะเหรียญหล่อ ก็ นี่ครับร่องรอย ประกบตะเข็บ แล้วก็ด้านหลังครับ นี่หล่อเก่าจริงครับนี่ฮะหู มียันนะครับ นะฮะความเก่าธรรมชาติที่เหรียญหล่อเก่านะครับนี่ร่องรอยการ ตัดแต่งช่อนะครับ แล้วดูด้านหน้านะครับนี่ฮะ โอ้ยเนื้อ นี่ครับ เก่าจริงครับนี่ฮะดูครับเนื้อออกน้ำตาล อมเขียวเลยนะครับนี่คือความเก่าครับ นี่เอาสี่ร้อยครับผมเหรียญหล่อ ชินราชเก่าๆสี่ร้อยบาทครับ <coughs> ต่อไปรายการที่ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสองครับ นี่เป็นนี่ฮะ เขาเรียกว่า หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระประธานครับนี่ครับเป็นพระค่อนข้างใช้มานะครับ นี่คือความเก่าครับนี่ฮะไข ไขความเก่าขององค์พระนะครับนี่ โอ้โหเราดูเนื้อ นี่ครับเนื้อแบบ ตะกั่วเก่าเลยนะครับ นี่ฮะ ตะกั่วเก่าดูนะครับโอ้โหดู สุดๆครับนี่ฮะแล้วใต้ฐานเขานี่ฮะต้องรอยการเท นี่ฮะพอเกิดการยุบตัวหรือเย็นตัวลงก็จะยุบตัวอย่างนี้ฮะนี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อ เนียมนะครับผม พิมพ์พระประธานนะครับนี่ครับ นี่ฮะเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบหลวงพ่อเนียมครับดูความเก่าอีกทีนะครับ นี่ฮะ นี่คือความเก่าองค์พระสี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ นี่เป็น หลวงพ่อทับวัดทองนะครับ เมฆสิทธิ์นี่ฮะเมฆสิทธิ์ เขียวๆนี่ครับ นี่ฮะเขียวๆอมขาวนี่ นี่ครับ แม่ น่ารักจริง นี่ฮะ ดูนะครับความ เป็นธรรมชาตินะครับ <coughs> นี่ครับพระปิดตา หลวง พ่อทับวัดอนงอะไรนี่ครับเนี่ย พี่ๆในดูแล้วมีความรู้นะครับเนี่ยฮะดูแล้วชอบจัดไปนะครับรายการที่ นี่ฮะ ยี่สิบสามนะครับนี่ฮะ เอาสี่ร้อยบาทครับผมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยนะครับนี่ฮะเล็กน่ารัก น่ารักจริงต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จครับสมเด็จดูนะครับ พระองค์นี้สมเด็จ แบบแม่นี่มวลสารก้อนหนึ่งครับอยู่ตรงข้าง เนี่ยข้างหูองค์พระนี่ครับ แล้วดูเนื้อนะครับแล้วดูพิมพ์นะครับนี่ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับเม็ดมวลสารความเก่าความเป็นธรรมชาติโอ้เก่าจริงพระองค์นี้ ด้านหลังครับมีรอยปีเห็นไหมครับเนี่ยปี รอยปีรอยแยะนี่ครับ สวยงามครับนี่เก่าจริงนะ แล้วดูด้านข้างอีกทีนะนี่ฮะ นี่ครับพิมพ์ สวยจริงครับนี่ครับ นี่ฮะสมเด็จเอาสี่ร้อยครับผมนี่ฮะด้านหลังโอ้ด้านหลังปีแยะสวยธรรมชาติครับนี่ครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบสี่ ไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าเหรียญนี่ฮะ เหรียญห่วงเชื่อมครับนี่ครับสมเด็จสังฆราชแพรนะครับ ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นะครับนี่ฮะเหรียญ เหรียญหล่อเหรียญเก่าครับเหรียญ เก่าของวัดสุทัศน์นะครับนี่ครับ นี่ฮะ ขอบดูนะครับขอบกระบอกนะครับนี่ครับขอบเก่าเลยนะครับ แล้วมีจานด้วยครับมุมนี้มีจานด้วยนะเห็นไหมครับจานเก่าๆเต็มองค์เลยครับ เราดูนะโหจาน นี่ฮะ จานเก่าจริงนะครับจานแบบ นี่ห่วงเชื่อมนะครับ นี่ขอบเหรียญเนื้อ เนื้อเก่าจริง ดูนะครับเห็นไหมครับ สนิมนี่กินเนื้อแล้วครับเนี่ยพุนๆนี้ครับความเก่าขององค์พระนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นเหรียญของวัดสุทัศน์ครับ นี่ความเก่านะครับ นี่ฮะ อันนี้เอาขออนุญาตเปิดที่เอา หกร้อยห้าสิบครับผมขออนุญาตเปิดที่หกร้อยห้าสิบนะครับรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แกะดูเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับผม แน่นโป๊กเลย เป็นพระสมเด็จโอ้โหไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่ครับพระสมเด็จนะครับนี่ฮะ ดูนะครับข้างหลัง หรือเป็นอย่างนี้ด้านข้างนะครับนี่ครับ พระสมเด็จสภาพใช้มาครับแต่ยังไม่เห็น นี่ครับคราบความเก่า นี่มีทองบางๆครับนี่ฮะ นี่ครับร่องรอยการแปะทองบางนี่มวลสารนี่นี่ นี่เม็ดข้าวสุกหรือเปล่าหรือว่าเม็ดกล้วยสุกครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับมีหนึ่งก้อนครับอยู่ติด ตรงซุ้มผ้านี่ครับนี่ฮะ นี่ครับมวลสารโอ้โหพระ เก่าคลาสสิกมากครับนี่ครับ เราดูด้านข้างครับเห็นไหมครับ โอ้ยพระองค์นี้ พระสภาพใช้มาครับแต่มวลสาร ก็ยังเห็นความเก่าอยู่องค์พระนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับเป็นพระใช้มานะครับนี่ฮะ ไม่สวยปิ๊งนะครับแต่เป็นพระสภาพใช้มาเนื้อหาเก่ามากครับอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับนี่ฮะ นี่นะครับสวยงามครับ นี่ครับด้านหลังด้านข้างนะครับนี่ฮะเก่าคลาสสิกสี่ร้อยห้าสิบครับผมรายการที่ ยี่สิบหกนะครับต่อไปรายการที่เจ็ดรายการสุดท้ายนะครับนี่ครับ อันนี้เป็น อ่าเหรียญหล่อ ชินราชหลวงพ่อบ้วยครับวัดมะนาวนะครับ นี่ฮะเหรียญหล่อนะครับเหรียญนี้สวยงามครับเป็นเหรียญนี่ฮะ นี่ครับเขาเอามา เป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่ฮะห่วงเชื่อมเห็นไหมครับ เรามาเชื่อมเองนะครับเชื่อมไว้ใช้นะครับนี่ฮะแล้วบ้านๆจริงครับนี่ครับ นี่ฮะ รายการที่นี่ดูเนื้อดูผิวนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับดูนะครับเชื่อมเดิมๆนะครับเชื่อมเก่าเชื่อมโบราณจริงนี่ฮะ ดูนะครับก็เชื่อมไว้ใช้นะครับนี่เป็นเหรียญ นี่ฮะ หลวงพ่อบ้วยนี่ช่อชนวนครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ฮะ เหรียญนี้นะครับได้บ้านๆมาเลยครับสวยงามมาก นี่ครับอันนี้ขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับเหรียญรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ฮะพี่ๆใดดูแล้วชอบนะเนี่ย ดูแล้วแบบใช่เลยเงี้ยโทรมาสอบถามกันได้นะครับนี่ฮะห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงอันนี้เชื่อมเองนะครับชาวบ้านเขาเชื่อมไว้ใช้นะครับเก่าจริงๆดูนะฮะ นี่ฮะ หลวงพ่อบ้วยนะครับพิมพ์ ชินราชนะครับวัดมะนาว อันนี้ขออนุญาตเปิดสอบถามครับนี่ฮะก็ประมาณนั้นนะครับผม หากพี่ๆใดครับชื่นชอบภาพไหนสนใจภาพไหนก็โทรมาสอบถามโทรมาเนี่ยขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ